นะคะเอามือใหม่มาทำนะคะ แล้วก็ภาระงาน ที่ต้องทำมันกว้างขวางนะคะมันมันไม่สามารถที่จะใช้ระเบียบฉบับเดียวกันเนี่ยนะคะจัดซื้อจัดจ้างได้ผลดีไปหมดอย่างกรณีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ซื้อยาหรือเวชภัณฑ์ดิฉันก็ไม่เห็นด้วยนะใช้ระเบียบพัสดุสามสิบห้าเนี่ย เห็นไหมคะ เราเนี่ยทำระเบียบมาหนึ่งเล่มหนึ่งฉบับใช้มันทุกเรื่องทุกหน่วยงานไม่เหมาะบางระเบียบบางฉบับก็ไม่เหมาะกับหน่วยงานบางหน่วยงานเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมก็ส่วนราชการใหม่ก็ถึงดิ้นรนไปตั้งมหาชนกันนักหนานะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งถูกไหมและมหาชนบางส่วนอันนี้ก็จริงนะคะอย่างที่ท่านนายกคนหนึ่งเมื่อกี้ขึ้นมาอภิปรายนะคะมันก็ไปทำงานทับซ้อนกับงานของท้องถิ่นเขานะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลายๆเรื่องนะคะเรียนพูดบ่อยว่าไหนๆก็ตั้งมาแล้วทั้งสองหน่วยงานทำไมท่านไม่จับมือกันแล้วช่วยกันทำงานซะรู้แล้วรู้รอด ท่านจะมานั่งว่าให้ควรยุบอันนี้คนฉันจะอยู่คนนู้นยุบคนนู้นคนนู้นอยู่ฉันยุบมันพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอก นะในมิติระดับชาติเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะแก้ไขง่ายๆวันนี้เรามีสภาปฏิรูปดิฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะแก้อะไรได้มาก นะคะแต่ที่เรียนเดินสายบรรยายให้ท่านฟังเนี่ยเราต้องแก้ทุกเรื่องในตัวของเราเองนะในองค์กรของเราเราต้องช่วยกันแก้ นะทำยังไงมันถึงจะผิดน้อยที่สุดและส่งผลกระทบต่อชีวิตการทำงานเราน้อยที่สุด นะท่านต้องทำอย่างนี้ดีกว่าเชื่อดิฉันป่วยการที่จะไปสู้อะไรที่มันดูคำตอบแล้วไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะนะคะอันนี้ก็พยายามอยู่ให้ได้นะคะกับปัญหาเหล่านี้ นะคะเรื่องคู่มือหรือแนวปฏิบัติในมิติปฏิบัตินะคะยังไม่ชัดเจนยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นหลายหน่วยงานเนี่ยอย่างเมืองพัทยาเนี่ยเนียนพาเขาทำเรื่องคู่มือเลย นะถ้าเป็นที่ปรึกษานานๆไปครั้งเดียนก็ทุกครั้งที่ไปเดียนจะให้แนวคิดหรือวิธีปฏิบัติแล้วหนูเอาเรื่องนี้ไปทำคู่มือนะ เอาเรื่องนี้ไปทำคู่มือไม่ใช่อีกสองเดือนเชิญพี่มาใหม่พี่ต้องมาสอนเรื่องเดิมไม่เอาแล้วนะ เหนื่อยเหมือนกันสอนอีกไม่กี่ปีก็จะตายแล้ววันนี้หกสิบห้าแล้วจะให้สอนอะไรกันนักกันหนา ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นยั่งยืนหนูต้องเอาสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยไปทำเป็นแนวปฏิบัติไว้แล้วปล่อยไปทดลองปฏิบัติมันใช้ไม่ได้หนูก็ปรับเปลี่ยนไปในที่สุดมันก็จะเป็นคู่มือของเรานะนี่ก็จะเป็นวิธีการที่สามารถจะช่วยท่านได้ในบริบทแบบนี้นะคะ เรื่องของการกระจายอำนาจการจัดหาพัสดุไปยังฝ่ายต่างๆอันนี้ก็เอ็นดูหน่วยรับกระจายอำนาจนะอย่างมหาวิทยาลัยเนี่ยเขากระจายอำนาจเนี่ยทุกไปทุกคณะเลย นะคะอำนาจจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นของอธิการบดีเนี่ยเกินห้าสิบล้านบางมหาลัยสิบล้านเนี่ยนะคะสิบล้านถึงลงไปเนี่ยเป็นอำนาจของคณบดี ไปตรวจสอบตามคณะเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่พัสดุสักคนหนึ่ง เอาครูอาจารย์มาทำพัสดุเอาครูอาจารย์มาทำการเงินเนี่ยบ้านเราเนี่ยกระจายอำนาจสูงจริงแต่ต้องนึกถึงว่าเมื่อกระจายอำนาจไปแล้วหน่วยรับกระจายอำนาจเขาพร้อมไหม เห็นไหมพอหนักเข้าหนักเข้าผิดมากเข้ามากเข้าคณะไม่อยากได้ละคืนให้อธิการบดีสำนักงานอธิการบดีสำนักงานอธิการบดีบอกไม่รับคืนแล้วให้ไปแล้วไม่รับคืนอย่างนี้ยังมีเลย นะเพราะฉะนั้นเวลาโดนสตงตรวจทักท้วงมากๆไม่เอาละไม่จัดซื้อจัดจ้างเองละคืนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระจายอำนาจนะแบ่งแยกหน้าที่ชัดเจนเหมาะสมมากน้อยเพียงไหนนะมอบหมายลูกจ้าง มาช่วยพัสดุช่วยได้ไหมช่วยได้การเงินก็ช่วยได้แต่ท่านต้องคุมเขานะอันนี้หมายถึงว่าโครงสร้างบริบทคนสมัยนี้เรามีน้อยแต่ถ้าเผื่อเรามีความจำเป็นเราก็ใช้จ้างเหมาบริการนะการจ้างเหมาบริการเนี่ยก็คือจ้างคนมาช่วยทำงานจ้างคนมาช่วยเจ้าหน้าที่การเงินในเทศกาลจัดเก็บภาษีเนี่ย นะคะคนของเราไม่พอคุณก็ใช้ลูกจ้างไปช่วยเก็บภาษีแล้วพอสิ้นวันคุณก็ตรวจเขาทุกวันอย่างเงี้ยวิธีการของดิฉันก็คือใช้ลูกจ้างก็ได้แต่เราต้องตรวจเขาบ่อยๆแล้วก็การเงินนี้ต้องตรวจทุกวันถ้าคุณให้ใบเสร็จเขาไปเก็บเงินค่าภาษีโรงเรือนภาษีบำรุงท้องที่พอถึงสิ้นวันคุณก็เช็คเงินเขาทุกวันนะนี่ก็คือใช้ลูกจ้างแต่เราต้องตรวจสอบนะคะแล้วกรณีพัสดุนะคะบางทีเนี่ยเราตั้งกรรมการก็จริงตามระเบียบเนี่ยแต่กรรมการมีภาระงานมาก นะไม่มีเวลาที่จะลงลึกในรายละเอียดพวกนี้มากก็ทำให้การควบคุมหรือการบริหารงานพัสดุมีปัญหาได้นะและกรรมการบางคนเนี่ยก็ไม่อิสระ นะตั้งกรรมการการมีกรรมการไว้ในหน่วยงานเนี่ยนะคะตามระเบียบเพื่ออะไร กรรมการอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่าจุดนั้นมันมีความเสี่ยงเขาถึงมีกรรมการ นะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในจุดที่เขาตั้งกรรมการอย่างเช่นกรรมการตรวจการจ้างกรรมการ ที โอ อาร์ กรรมการราคากลางกรรมการพิจารณาผลกรรมการวิธีพิเศษจ้างวิธีพิเศษซื้อวิธีพิเศษคือกรรมการทุกชุดในระเบียบพัสดุนะคือจุดบริหารความเสี่ยงหลักมีอยู่อย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของกรรมการก็คือบริหารความเสี่ยง ปัญหาก็คือแม้มีกรรมการแล้วทำไมยังเสี่ยงอยู่ ถูกไหมฮะก็คือกรรมการก็ไม่อิสระกรรมการถูกแทรกแซงกรรมการขาดทักษะกรรมการขาด เวลาในการทำหน้าที่ที่เพียงพอและที่สำคัญก็คือกรรมการไม่รู้การทำหน้าที่ตามที่ระเบียบกำหนดไว้พื้นฐานต้องทำอะไรบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณลักษณะเหมือนกันนะคะคุณลักษณะไม่ว่าจะเป็นพัสดุ ที่เป็นครุภัณฑ์อาคารที่สิ่งปลูกสร้างอะไรก็แล้วแต่เวลาท่านทำคุณลักษณะจะสร้างถนนสร้างสะพานนะคะท่านต้องพอดีพอดีนะพอดีพอดีต่ออะไรหนึ่งการใช้งานตามปกติพอดีพอดีต่อความปลอดภัยตามมาตรฐานวิชาชีพ นะนี่คือสิ่งที่ต้องการนะคะในระเบียบนี่นะคะไม่ได้บอกให้เราจัดซื้อจัดจ้างที่ราคาถูกนะคะ ระเบียบจะบอกให้เราจัดซื้อจัดจ้างหรือใช้เงินในสิ่งที่ถูกต้องตามระเบียบ หลายคนถามดิฉันบ่อย อาจารย์ขากระดาษ ดับเบิล เอ เนี่ยซื้อแมคโครเนี่ยห่อละเก้าสิบบาท แต่ถ้าไปซื้อร้านค้าเนี่ยร้อยยี่สิบ ดูควรจะซื้อแบบไหน ดิฉันก็จะบอกหนูต้องไปซื้อร้อยยี่สิบ เพราะร้อยยี่สิบมันถูกระเบียบไง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นกรณีที่คุณจะซื้อแมคโครโลตัสร้านสะดวกซื้อเนี่ย ต้องภายใต้ที่ระเบียบกำหนดก็คือซื้อกรณีเร่งด่วน จะใช้ละพรุ่งนี้จะจัดอบรมนะคะ แบบฟอร์มกระดาษฟอร์มไม่พอไปซื้อเลย เจ้าหน้าที่โครงการไปซื้อ อันนี้ซื้อได้ต่อครั้งไม่เกินหมื่น นะคะ ระเบียบท้องถิ่นไม่รู้เท่าไหร่น่าจะเท่ากันนะ แต่ต้องมีข้อเท็จจริงว่าเร่งด่วน ไม่สามารถดำเนินการผ่านวิธีการพัสดุได้ ท่านต้องมีข้อเท็จจริงเหล่านี้ และในข้อเท็จจริงหรือเรื่องขอซื้อขอจ้าง บันทึกความเห็นทุกอย่างที่เดนบอกว่าเวลาเมื่อท่านทำเสร็จแล้วเนี่ย มันเป็นเอกสารมหาชนนะคะ อย่าไปเขียนอะไรที่ไม่ที่ไม่จริง อย่าไปเขียนอะไรที่เป็นเท็จ เพราะถ้าเป็นเท็จมันจะตามมาหาท่านอีกเรื่องหนึ่งทันที นะคะ เพราะฉะนั้นในใบใบแบบฟอร์มใบเบิกค่า อ่ะเดี๋ยวกลับไปนี่หลายคนก็ต้องไปเขียนค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางถูกไหม ท่านเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเบิกที่พักในใบเบิกพวกนี้ท่านอ่านให้ดีๆ สองบรรทัดสุดท้ายมันจะเขียนว่าข้าพเจ้าขอรับรองว่าการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายข้างต้นเป็นจริงทุกประการ ลองไม่จริงเด็ มาอีกเรื่องหนึ่ง ถูกไหม มาอีกเรื่องก็คือถ้าเกิดเรื่องท่านก็อาจจะถูกชี้มูลว่าจัดทำเอกสารประกอบการเบิกจ่ายเป็นเท็จไง เห็นไหม เพราะฉะนั้นผู้เบิกเป็นผู้รับรอง การลงนามในเอกสารของทางราชการมิติอะไรท่านต้องรับผิดชอบในมิตินั้น ถ้าท่านเซ็นในฐานะของมิติผู้เบิก ท่านก็ต้องรับผิดชอบในมิติผู้เบิกว่าท่านเบิกตามความเป็นจริงเหมาะสมประหยัดเกิดประโยชน์กับทางราชการ ในมิติของคนอนุมัติ ถูกไหม ในมิติคนอนุมัติเอกสารนี้ผ่านมือ เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ตรวจสอบมาแล้ว ถูกไหม คนอนุมัติไม่ต้องรับผิดชอบมากเท่าคนเบิก ถ้าเขาเซ็นมาครบก็ผ่านโปรเซสครบ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดความเสียหายทางละเมิด ใครต้องชดใช้เท่าไหร่ เขาไปดูในเอกสารเนี่ย ใครเซ็นในมิติอะไร เขาดูกันตรงนั้น ถูกไหมเนี่ยถึงบอกว่าเอกสารของทางราชการเมื่อมันเสร็จมือเราผ่านมือเราไปแล้ว เราไม่มีสิทธิ์ไปแก้อะไรทั้งนั้นน่ะ ยกเว้นมันยังอยู่ในโปรเซสของการเงิน ถูกไหม ไปบีบคอเจ้าหน้าที่การเงินกองคลัง หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายคลังเขา ให้เขาเปลี่ยนเอกสารให้คุณ คุณก็ไปบังคับกันได้ แต่ถ้าเขาไม่ยอมคือไม่ยอมนะ มันเข้าระบบไปเรียบร้อยแล้วมันแก้อะไรไม่ได้ละ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการลงนามเนี่ยในเอกสารของทางราชการไม่ว่าในมิติอะไรท่านรับผิดชอบ ในมิติของผู้เบิก ในมิติของผู้อนุมัติ ในมิติของผู้ตรวจสอบ ในมิติของผู้ให้ความเห็นนะคะ หรือในมิติผู้รับทราบหรือให้ความเห็นชอบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบจะอยู่ที่หนึ่งผู้เบิกกับผู้อนุมัติมากกว่าเพื่อน นะในทางการเงินท่านจำหลักไว้แค่เนี้ยเวลาเซ็นชื่อกรรมการก็เหมือนกันนะคะเซ็นชื่อในฐานะกรรมการตรวจรับงานจ้างถ้าเผื่อกรรมการตรวจรับการจ้างเขาไม่เซ็นมันเบิกเงินไม่ได้แต่เขามีสิทธิ์ที่จะบันทึกแย้งทำความเห็นแย้งความเห็นแย้งเนี่ยนะคะเขาทำถึงใคร นะ